ก็ วันนี้โชว์ยังไม่จบแค่นี้นะฮะน้องๆอีก2คนที่ขึ้นมาร้องเมื่อกี้ก็ เขาก็ยังขึ้นมาร้องอีกนะยังมามอบความสุขให้ทุกคน
เอา
ทุกคนวันนี้ผมขอนับว่าเป็นว่าที่ลูกบ้านของ Wisdom แล้วกันนะ ยังไม่ซื้อไม่เป็นไรครับเราดูก่อนครับมันอยู่ที่การตัดสินใจแต่จะบอกว่าวันนี้ พี่ๆเขามีโปรโมชั่นเหมือนตอนที่เปิดโครงการนะฮะ ใครที่พลาดวันนั้นเรามาซื้อวันนี้ได้ครับโปรโมชั่นทุกอย่างยังครบเหมือนวันนั้นเหมือนเดิมนะอาจจะมีมากกว่าด้วย ผมได้ยินว่ามีไปเที่ยวต่างประเทศครับ ใครซื้อแล้วไม่ไปนะให้ผมไปก็ได้ อ่ะขึ้นมาได้แล้ว
ครับผม
กำลังจะบอกว่าจะกลับแล้วนี่
เออ
เอาเหรอ
ฮะ เราไม่เรียกน้องเรียกนุ่งเลยนะ
นี่ยืนรอแบบอีกหน่อยจะอีกนิดจะเดินมาหน้าเวทีแล้วเมื่อกี้
พอดีไม่ได้มาลองที่นี่นานสนุกอะ
เพลิน ใช่ เอา dead air เลย
อันนี้
อยู่ดีก็
ทีนี้
เดี๋ยว
เอาพูดต่อสิอีกนิดขึ้นมาเป็นเพื่อนเฉย
ขอนิดนึงได้ป่ะขออยู่ตรงนี้ได้ป่ะรู้สึกว่าเรายืนท่ามกลางหนุ่มที่สูงที่สุดในบ้าน
ว่าได้
AF 2 คนนะฮะ รู้สึกว่ามันแบบ มันวิววิวนะฮะบางทีปกติยังมีพี่โจ๊กอะไรเงี้ยที่ตัวเท่ากันอะไรเงี้ย
โฟกัสก็สูงนะครับที่โฟกัสมาไม่ได้เสริมส้นนะครับ
แต่นี่คือ ไม่ได้เสริมเลยจริงๆบอสไม่เอา
ไม่ได้เสริม ไม่เอา
โอเค อย่าเล่นกันอย่างนี้นะครับ
วันนี้เรายังมีโชว์อีก2 เพลงครับรับรองว่าทุกคนรู้จักแน่นอนเพลงนี้
ครับ ใช่แล้วฮะ
ใช่ฮะ
เราเลยแล้วกันเป็นเพลงช้าๆเศร้าๆครับเพลงนี้
โอเคมา
เห็นไหมครับ
ทีเป็นไงล่ะ
ใครร้องได้ร้องตามมาเลยนะฮะ
ฉากเก่าๆยังจำไว้ในใจ เคยรักเธอยังไง รักเธออย่างเดิม ภาพทุกภาพยังตามติดอยู่ไม่หายไป เสียงหัวเราะบนความอ่อนไหว เจ็บปวดรู้ไหมไม่อยากเคลื่อนไหวไม่อยากทำร้ายใคร มันยังไม่พร้อมมีใครใช่ไหม จะขอรอเธออย่างเดิม เธออยากกลับมาไหม อยู่ตัวคนเดียวไม่เหลือใคร เหงาเกินไปบ้างไหม เธอรออยู่ไม่ไปไหน ปล่อยให้เวลาผ่านฉันไป เพราะลืมเธอไม่ไหว ไม่ได้อยู่ดี
ขอเสียงอีกสักทีหนึงครับ
ดังๆหน่อยแล้ว
ขอบคุณครับ
สิ่งใหม่ๆไม่เคยมีเข้ามา คงไม่มีเวลาแม้นานยังไง
โบกมือได้นะครับโบกมือช่วยกันได้นะครับผม
แค่พรุ่งนี้วันเดียวที่ตื่นมาหายใจ
ข้างบนช่วยกันข้างบนด้วยนะข้างบนด้วย
และเพื่อพร้อมรอเธอต่อไป เหน็ดเหนื่อยรู้ไหมไม่อยากเคลื่อนไหว ไม่อยากจะรักใคร มันยังไม่พร้อมมีใครใช่ไหม จะขอรอเธออย่างเดิม เธออยากกลับมาไหม อยู่ตัวคนเดียวไม่เหลือใคร เหงาเกินไปบ้างไหม เธอรอ อยู่ไม่ไปไหน ปล่อยให้เวลาผ่านฉันไป เพราะลืมเธอไม่ไหวไม่ได้อยู่ดี ความทรงจำที่ดีฉันขอให้มันไม่หายไป แต่เธอคงจะลืมเมื่อเธอมีใคร การเวลาอาจมีเงื่อนไข แต่แตกต่างกับใจของฉัน ที่จะรอเพียงเธอเหมือนเดิม สุดเสียงเลยได้ไหมจ๊ะ
ขอบคุณมาก ขอดูมือพร้อมกันมา ท่อนสุดท้ายครับผม ข้างบนด้วย
ยังรอ อยู่ไม่ไปไหน ปล่อยให้เวลาผ่านฉันไป ฉันลืมเธอไม่ไหวไม่ได้อยู่ดี
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
เพลงนี้เป็นเพลงของพี่ว่านธนกิจเป็นรุ่นพี่เวทีเดียวกัน
ครับ พี่ว่าน ครับ
พวกเรา3คนมาจาก AF นะครับ True Academy Fantasia ซีซั่นล่าสุดคือซีซั่นที่
ครับ ใช่แล้วฮะ 12
อ้าวไม่คิดเหรอครับ
อ้าว ทำไม เราต้องเตรียมกันก่อนนะ
อ้าวต้องเตรียมกันก่อนนิดนึงเพลงต่อไปรับรองว่าสนุกสนานแน่นอน
เออ ครับ ใช่แล้ว
เป็นเพลงที่ผมค่อน